โอ้โห สุดๆไปเลยครับโอ้โหสุดยอด โอ้ สุดๆไปเลย
ไปหมดจ้าขยับเลยค่ะ ขยับเข้าด้านในเลยค่ะ
มึนหน้ามึนหลังเนาะ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ สุดๆไปเลยนะครับพี่น้อง เราจะขึ้นไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าต้องรอให้นักท่องเที่ยวลงมาก่อนเนาะ นี่คือ ท่าเรือ ที่ จะไปต่อเนาะโอ้นี่คือดาดฟ้าเนาะ สวยงามที่สุดเลย ผมจะไปกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่แหละนะครับ โอ้โห
สวัสดีทุกคน
เรือออกแหละเนาะ ม่วนคักพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศไทยเนาะครับ สุดๆไปเลยนะครับ บรรยากาศยามแลงนี่โอ้โห สวยงามมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวลาวก็ได้มานั่งเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยา
นั่งเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับประเทศไทยเนาะ สวยงามที่สุดเลยครับ ไปเรื่อยๆ วิวที่ว่า สวยงามที่สุดนี่คือต้องได้มาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองเนาะครับถึงจะได้รู้ว่ามันสวยงามแค่ไหน ดูแค่ ในภาพนี่ก็คือแบบ ดูแล้วเพลินๆเนาะครับแต่ว่าที่จริงอ่ะ บรรยากาศรอบเย็นอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับสองฝั่ง
จริงๆก็สวยงามมาก
สวยงามจริงๆเลยครับทุกคน
โอ้บ่ใช่ไอคอนสยามบ่ใช่ อุ้ยมีคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ
สวยงามไหม
อุ้ยมีคอนเสิร์ตด้วยลงเป็นยัง
สุดๆไปเลยครับทุกคน
ดู อ้าวมีคอนเสิร์ต
นี่คือไอคอนสยามนะครับ นี่คือท่าเรือไอคอนสยามนะครับ โอ้คนเต็มเลยครับทุกคน โอ้นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนหรือว่าเป็น
อุ้ยบ่ใช่
ฝรั่งนะครับโอ้เต็มเลยครับพี่น้อง โอ้อยากให้ พ่อแม่พี่น้องคนไทยนะครับ ที่ ที่อยู่บ้านอยู่เมืองแหละเนาะครับเนาะมารับชม บรรยากาศอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนาะครับ สวยงามจริงๆพี่น้องโอ้โห นี่คือไอคอนสยามนะครับ เพราะว่าผมก็นั่งเรือทัวร์เนาะ นั่งเรือทัวร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยากับ น้องสาวเนาะครับ กับน้องสาว แล้วก็ ฝรั่งแล้วก็ไอสาวจีนด้วย โหสุดๆไปเลยครับทุกคน ที่ไอคอนสยามจะมีงานนะครับที่มีงาน มีเวทีแต่ผมไม่รู้ว่ามีศิลปินหรือว่านักร้องดาราที่ดังๆคนไหนที่มาอยู่ในจุดชมวิวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับ แต่บอกทุกคนไว้เลยนะครับว่าสุดๆไปเลยครับ ตอนนี้เรือ ออกแล้วครับ ออกจาก ไอคอนสยามแล้วไปต่อเลยครับทุกคน มื้อนี้บ่าวไซกับสาวลาวกับสิพา ทุกคนไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห สุดๆไปเลยครับโอ้โหสุดยอด
ฝั่งนี้ก็มีด้วย
สวยงาม นี่คือไอคอนสยาม แถม สวยงามจริงๆเลยครับทุกคน ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะให้ดูสาวลาวนะครับ ม่วนบ่ม่วนบ่
วัน
<laughs>
โห
มานั่งเรือ ชมวิวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็คือว่าแหละครับพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านชาวลาวแล้วก็บ้านผมก็บ่ได้มี แบบบรรยากาศแบบนี้เนาะครับก็ ถือว่า เป็นความทรงจำที่แบบสำคัญอีหลีพี่น้องเอ้ย ที่ว่าได้มานั่งเรือ แล้วก็ ชมวิวแบบสวยงามเนาะครับ ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
ใส่เฮือแก่กัน
บรรยากาศในยาม
ว้าวเรือลำนั้น
บรรยากาศในยามประมาณ6 โมงเนาะ6:30เนาะครับพี่น้อง โอ้สุดๆไปเลยนะครับ ถ่าย ให้ทุกคนได้ รับชมกันไปนะครับ นี่ก็เป็น เรือท่องเที่ยวเหมือนกันพี่น้องเรือท่องเที่ยวเหมือนกันเนาะ โอ้ แต่ว่าที่จริงบ่าวไส้ก็อยากมานั่งเรือแบบนี้เนาะครับแต่ว่า ดูดิพี่น้อง โอ้ สุดๆไปเลย ถ่ายบรรยากาศรอบๆเรือที่ผมกับน้องสาวเนาะน้องสาวลาวที่นั่งมาด้วยกันให้ทุกคนได้รับชมกันไปเนาะครับ สุดๆไปเลยนั่งอยู่ดาดฟ้าเนาะ ดาดฟ้าของเรือเรือก็โยกเยกโยกเยกไปเนาะครับ ประเทศไทยนี่คืออันดับหนึ่งเนาะครับที่ชาวต่างชาติหลงไหลแบบที่สุดเลยเนาะครับ สุดๆไปเลย โอ้โทษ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 
เรือลำนี้แซงเราได้แล้ว
ตอนนี้ว่า ท่าเรือ ท่าเรืออะไรราชวงศ์เหรอ
เนี่ย
อ๋อพี่น้อง ก็คือแบบ ผมบ่ได้เน้นแบบว่าเอ้ยผู้คนเยอะแยะเนาะครับแต่ว่าผมจะเน้นบรรยากาศเนาะครับ จะเน้นบรรยากาศความสวยงามที่ริมสองฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับ ว่าสวยงามจริงๆเนาะครับ
ดูทุกคนดู งาม ดูดูมาใส่ดูดู
นี่ไงสะพานปกเก่าอ่ะ นี่ไงสะพานปกเก่า นี่คือสะพานปกเกล้าแล้วก็เป็นสะพานพุทธนะครับ
โอ้ตอนนี้ก็ข้ามลอดใต้สะพานแล้ว นี่ก็เป็นสะพานพุทธนะคะ
สวยงามมากเลยครับ นักท่องเที่ยวมาเต็มเลยครับ ใกล้จะถึงวัดอรุณแล้ว ค่าเรือก็บ่ได้แพงเนาะครับทุกคน เรือแค่30 บาทเองเนาะครับพี่น้อง ไปได้เรื่อยๆเนาะ
ไปจุดท้าย
ถูกอีหลี สถานที่ต่างๆของประเทศไทย อยู่ในบรรยากาศในยามค่ำคืนเนาะครับ สวยงามจริงๆเลยโอ้
ถึงแล้วสวยมาก
โห
ตัวจริงได้สวยนะโอ้
งามวะงามวะ
ว้าวตัวจริงสวยสวยกว่าอยู่ในหูปอีก ได้เห็นกับตาแล้ว
อันนี้รู้ไหมว่า เป็นวัดเหรียญ10
วัดเรียนชีพ
นี่คือวัดเหรียญ10ที่เขาพูดกันนะครับ วัดอรุณเนาะ งาม งามแท้งามวายอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวตอนกลางวัน
มีโอกาสได้มาเรียน
ผม ถ้าผมมีโอกาสผมจะ มาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือนั่งเรือมา ว่าที่นี่เรือไปสุดสายอยู่ท่าเรือไหน เขาบอกว่าเป็นท่าเรือพระอาทิตย์ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวลง ที่วัดอรุณเยอะเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เรือออกต่อแล้ว ความสวยงามของประเทศไทยนะครับ
ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปวัดระฆัง และไปพระบรมมหาราชวัง ได้ที่ท่าเรือ Next pier
สำหรับ คลิปนี้ก็
ท่าช้าง
ผมก็สิจบส่ำ นี้เนาะครับพี่น้อง
Change here for วัดระฆัง Ferry
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมนี่ นะครับ
Alight here for
มาถ่ายบรรยากาศในยามค่ำคืนให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะครับ
Grand Palace.
เอาง่ายๆก็คือคนไทยแท้ๆบางทีเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสจะได้มาเที่ยวอยู่ในจุดแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยามานั่งเรือชมวิวกันแบบนี้เนาะครับ ก็เลย ผมก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ที่มาถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จบส่ำนี้เนาะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมเนี่ยเด้อ
รอดูคลิปต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ไปแล้วเด้อ <laughs> คอยดูคลิปต่อไปเนาะ
ค่ะ